สวัสดีค่ะ พามาดูนะคะ เมื่อกี้มีกระรอกค่ะ มีกระรอกอยู่ตรงในสวนเล็กๆนะคะ กระรอกอยู่ในสวนเนี่ย สองตัวนี้มาดู มาดูกระรอกนะคะ ดูดูเจ้าชานม ดูเจ้าชานม <laughs> ดูดูดู จะออกไปก็ไม่ได้ <laughs> ดูดูสองตัว จะเปิดประตูออกไปถ่ายกระรอกก็ไม่ได้นะคะ ดูสองตัวนี้ <laughs> ดูกระรอกกัน ภาพหาดูยากนะคะ ภาพหาดูยาก <laughs> ดูเจ้าชานม ยืน ยืนเหมือนจิงโจ้เลย ยืนเหมือนจิงโจ้เลยชานม กระรอกตัวใหญ่นะคะเมื่อกี้นี้ สงสัยตกลงมาจากข้างบน ตกลงมาจากระเบียงข้างบน กระรอกอยู่ไหน เห็นไหมกระรอกอยู่ไหนแล้ว ได้ยินแต่เสียงกระรอกร้องนะคะ แล้วก็เดินมาดู กำลังไต่อยู่ที่หน้าต่าง พอดีเขาเห็นชานมมาเขาก็เลยลงไปที่ต้นไม้นะคะ ไปแอบอยู่ที่ต้นไม้ ดูเจ้าชานม อ้าว ตัวหนึ่งนั่งตัวหนึ่งยืน ชาบูเห็นไหม เห็นกระรอกไหม ออกไปไม่ได้หรอก ออกไปไม่ได้นะ ไปจับไม่ได้นะ จับกระรอกไม่ได้รู้ไหม เออเออเออไปโน่นนะ อยากจับ อยากออกไปจับกระรอก <laughs> ไม่ได้ ไปจับเขาไม่ได้ หืม เออเออเออชาบู ชาบู กระรอกอยู่ไหน กระรอกก็แอบเงียบเลยนะคะ แอบเงียบเลยกระรอก อ่า ดูดูดูเฉยๆ ดูเฉยๆ ไม่ออกไปเนาะ ไม่ออกไปจับเขาหรอก เขาก็กลัวเหมือนกัน นะ ชีวิตใครใครก็รักนะ รู้ไหม ดูเฉยๆ ดูเฉยๆ ดูตัวนี้ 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 ปีน <laughs> พยายามจะปีน ออกไม่ได้ อ่า นั่งดู นั่งดู กระรอกเงียบเลย กระรอก แอบเงียบเลย ชานมเดินไปเดินมา เดินไปเดินมาเลยชานม ไม่ได้ ออกไม่ได้ ดูเฉยๆ ดูอยู่ตรงนี้แหละ ดูอยู่ตรงนี้แหละ ชาบูนั่งดูเฉยเลยชาบู นั่งดูเฉยเลย ชาบู ถ้าออกไปแล้วก็เสร็จแน่ๆเลยกระรอก หนีไม่ทันแน่ๆเลย แมวเขาจะไวมากเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ชาบูไม่ได้ ชะเง้อใหญ่เลยชะเง้อส่อง ส่องกระรอกส่องกระรอกกัน ส่องกระรอกกัน <laughs> ชานมเดินไปเดินมา เออนั่งดูตรงนี้แหละนะ นั่งดูตรงนี้แหละ กระรอกตกลงมาแล้วขึ้นไม่ได้นะคะ ตกลงมาจากระเบียงสูงๆทางโน้นนะ ข้างนอกนู้น จะเป็นระเบียง ก็สูงอยู่เหมือนกันนะคะ ตกลงมาแล้วก็ปีนขึ้นไม่ได้ เห็นไหม กระรอกเขาแอบเงียบเลยกระรอกเขาก็กลัวเหมือนกัน นะ หาใหญ่เลยส่องหาใหญ่เลย ชานม เจอไหมเจอไหม ดูชานมชานม ดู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 ปีนละปีนละ ดูดู ปีนละ ดูดูดูปีนพยายามจะออก ออกไม่ได้ชานม ดู จะหาทางออกไปหากระรอก ไม่ได้ไม่ได้ ค่ะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ